สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง MotorMotive แหล่งรวมเรื่องราวยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์และเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วโลก
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MotorMotive ช่องของคนรักรถกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากเรา
ถ้าคุณชอบความแรงดีไซน์ล้ำและข้อมูลแน่นแน่นอย่าลืมที่นี่เรานำเสนอข่าวสาร รีวิวและความเคลื่อนไหวล่าสุดในวงการยานยนต์ทั้งในและต่างประเทศ
วันนี้ MotorMotive ขอพาเพื่อนๆมาชมหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ Street Fighter ที่ทุกคนรอคอย
ถ้าคุณกำลังมองหาข้อมูลรถรุ่นใหม่ๆ หรืออยากรู้ว่านวัตกรรมล่าสุดของค่ายต่างๆเป็นอย่างไรที่นี่คือคำตอบของคุณอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากเรา
กับการเปิดตัวล่าสุด KTM Duke 390 รุ่นปี 2026 ซึ่งต้องบอกเลยว่าค่าย KTM จากออสเตรียได้ยกระดับเจ้า Duke 390 ขึ้นไปอีกขั้นด้วยดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีอัปเกรดและสมรรถนะที่น่าตื่นตาตื่นใจ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย MG ที่มาแรงและน่าจับตามองในปี
KTM Duke 390 ถือเป็นโมเดลระดับกลางที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน
2026 นั่นก็คือ MG 3 Hybrid บวกรุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาเทคโนโลยี
ด้วยบุคลิกของรถที่เน้นความสนุกในการขับขี่
ระบบไฮบริดเบาและสไตล์ดุดันในรุ่นปี 2026 นี้ KTM ยังคงคอนเซปต์เดิมเอาไว้แต่เพิ่มเติมด้วยความล้ำสมัยและเทคโนโลยีใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้มือใหม่และมือเก่า
น้ำหนักเบาและสไตล์ดุดันในรุ่นปี 2026 ได้อย่างลงตัว MG 3 Hybrid บวก 2026 เป็นรถแฮชแบ็กรุ่นเล็กที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดจด
ดูโฉบเฉี่ยวสปอร์ตและหรูหรามากขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจน
เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ KTM Duke 390
จุดเด่นอยู่ที่กระจังหน้าทรงสปอร์ตพร้อมไฟหน้าแบบดุดันสีดำด้านตัดกับส้มสว่างอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ KTM โดยใช้โครงถัง trellis frame สีส้มที่โชว์ให้เห็นเด่นชัดผสานเข้ากับแฟริงทรงเฉียบคมและไฟหน้า
202 มาในโทนสีใหม่สุดที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมกระโปรงหน้าเส้นสายดูทันสมัยประกอบกับล้ออลลอยลายใหม่ขนาด 16 นิ้วที่เสริมความสปอร์ตอย่างลงตัว สีแดงของรุ่นนี้ดูโดดเด่นมากๆโดยเฉพาะเมื่อจอดอยู่ในโชว์รูมหรู
LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวและมีความเป็นอาวุธมากขึ้น แสงไฟสะท้อนผิวสีแดงเงางามทำให้รถคันนี้ดูมีความพรีเมียมและน่าหลงใหลยิ่งขึ้น
ถังน้ำมันถูกออกแบบใหม่ให้มีความกระชับและรับกับสรีระผู้ขับขี่มากขึ้น
เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคน
ความจุอยู่ที่ประมาณที่อยากได้รถเล็กแต่มีสไตล์เฉพาะตัว
13.4 ลิตรซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในเมืองและทริปสั้นๆโดยที่ไม่ต้องเติมน้ำมันไฮบริดบวกนั่ง 2026 ให้มีขนาดความยาวประมาณ 4 เมตรความสปอร์ต
มาดูกันในส่วนของมิติตัวถัง MG 3 บ่อยตัวเบาะนั่งถูกปรับปรุงให้มีความนุ่มขึ้นเล็กน้อยและยังคงความกว้าง 1.7 เมตร
โดยตำแหน่งการนั่งยังคงเน้นความคล่องตัวในการเข้าโค้งและเปลี่ยนทิศทาง
และความสูงคง 1.5 เมตรระยะฐานล้ออยู่ที่ประมาณ 2.5 เมตร ให้ความรู้สึกกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานใน
มาดูกันที่ขุมพลังกันบ้าง KTM Duke 390
เมืองจอดง่ายขับคล่องแต่ในขณะเดียวกันก็ให้พื้นที่ใช้สอยภายในที่กว้างขวางและสะดวกสบาย
2026ใช้เครื่องยนต์ 1 สูบขนาด 399 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 45 แรงม้าซึ่งถือว่าแรงพอตัวสำหรับเครื่องยนต์สูบเดียว
ภายในห้องโดยสารของ MG 3 Hybrid บวก 2026 มีการออกแบบที่ทันสมัยและเน้นความล้ำยุคเป็นพิเศษ
โดยตัวเครื่องได้ถูกปรับแต่งให้มีการตอบสนองที่นุ่มนวลขึ้นในรอบต่ำ
คอนโซลกลางถูกออกแบบให้เรียบหรู พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบลอยตัวขนาด 10.25 นิ้วรองรับ
และระเบิดพลังได้อย่างเร้าใจในรอบสูง
Apple CarPlay และ Android Auto ได้เต็มรูปแบบมาพร้อมจอแสดงผลดิจิตอลหลังพวงมาลัยที่ให้ข้อมูลการขับขี่ชัดเจนทันที
พร้อมเกียร์ 6 สปีดที่มาพร้อม slipper clutch ช่วยลดแรงกระชากเมื่อเปลี่ยนเกียร์ลงกระทันหัน และเสริมความปลอดภัยในขณะขับขี่ทันใด อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือแบบ soft touch ใน
วัสดุภายในใช้เป็นหน้าจอแสดงผล TFT แบบนั่งดีไซน์มีขนาดใหญ่ขึ้นมองเห็นได้ชัดเจนได้แดง
TFT แบบนั่งดีไซน์ใหม่นุ่มด้วยหนังสังเคราะห์สีดำเนินในทุกสภาพแสงสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านมัลติฟังก์ชันทรงดีการใช้ความรู้สึกจับขณะมือและดูทันสมัยสามารถ
เพิ่มความรู้สึกสปอร์ตหรูหราพวงมาลัยบลูทูธและควบคุมการใช้งานต่างๆได้ผ่านสลิปบนแฮนด์รวมถึงสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ
ในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือว่าไม่เล็กเลยสำหรับรถขนาดนี้
ทั้งโหมด Street และโหมด Rain ที่จะปรับการตอบสนองของคันเร่ง และระบบช่วยเหลืออัตโนมัติให้เหมาะสมกับสภาพถนน
ด้วยพื้นที่เก็บของประมาณ 295 ลิตรและสามารถพับเบาะหลังแบบ 60ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งานได้อีกด้วยขนาด 43 มิลลิเมตรปรับได้หลายระดับพร้อมกันสะเทือนหลังแบบ monoshock ซึ่งให้ความมั่นคงในการขับขี่และตอบสนองได้ดีเยี่ยมเมื่อขับบนถนนที่มีความขรุขระ
ระบบกันสะเทือนหน้าใช้โช้คหัวกลับจาก WP ตอบโจทย์ทั้งการเดินทางในเมืองและการพร้อมกันแบบเบาๆได้ดี เครื่องยนต์ของ MG 3 Hybrid บวก 2026 เป็นแบบ Hybrid Generation ใหม่ซึ่งใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรซึ่งเป็นร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ 20-90 ด้านหน้าและ 230 มิลลิเมตรด้านหลัง
หรือขับเร็วในโค้งระบบเบรกยังคงใช้ 5 ลิตรทำงานแบรนด์ในเครือเบรมโบโดยมีจานเบรกขนาด 300 100 เมตรแรงม้าแรงบิดอยู่ที่ประมาณ ระบบ Traction Control ก็มีมาให้เช่นกันช่วยควบคุมนักศึกษาหรือแม้แต่คนที่ซื้อเป็นรถคันแรก
ทำให้เป็นรถที่เหมาะสำหรับทั้งคนวัยทำงาน ล้อไม่ให้ลื่นไถลแม้แต่คนที่ซื้อเป็นรถคันแรก
ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าออกแบบอย่างใส่ใจในเรื่องของ Aerodynamic
นอกจากสมรรถนะแล้วการให้มาครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS พร้อม EBD
ด้วย fairing ด้านข้างที่ช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้น
ระบบควบคุมได้ดีภาพ ESP
พร้อมทั้งป้องกันลมปะทะในขณะทางลาดชัน HSA และยังมีชิ้นส่วนคาร์บอนเควลาให้เลือกแต่งเพิ่มเติมจากเซ็นเซอร์ช่วยจอดนอกจากนี้ยังมีระบบตัวรถความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ให้มาในบางรุ่นย่อยด้วย
ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ มิติของตัวรถนั้นมีระยะฐานล้อที่สั้นพอเหมาะ ทำให้เข้าโค้งได้อย่างแม่นยำและคล่องตัว
ในแง่ของเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ
เหมาะสำหรับเชื่อมต่อ MG และบนทางโค้งต่างจังหวัดอย่างมาก
MG 3 Hybrid บวกยังมาพร้อมกับระบบ High Smart ที่สามารถควบคุมรถประมาณ 830 ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถ
ความสูงของอยู่ที่ประมาณ 830 มิลลิเมตรซึ่งเหมาะกับคนที่มีส่วนสูงตั้งแต่ 165 เซนติเมตรขึ้นไป
ตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่ เช็คตำแหน่งรถ หรือแม้แต่สั่งการด้วยเสียงทำให้การใช้งานรถคันนี้สะดวกและทันสมัยมากยิ่งขึ้น
สำหรับการขับขี่จริง KTM Duke 390 2026 ด้วยความรู้สึกกระชับมั่นคงและ พละกำลังมาแบบต่อเนื่องเสียงการแบบรุ่นย่อยให้เลือกตามความต้องการ
MG3 Hybrid บวก 2026 เครื่องยนต์แบบรุ่นย่อยดันแบบสุดเดียว พร้อมเสียงท่อไอเสียที่แตกต่างแบบสปอร์ต
โดยมีรุ่น Standard
High และพรีเมียมแต่ละรุ่นจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของอุปกรณ์และเทคโนโลยีเสริม
เสริมอารมณ์และการขับขี่ให้สนุกมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของราคานั้นแม้ยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแต่คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ
โดยราคาเริ่มต้นคาดการณ์ว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 680,000 ถึง 700,000 200,000 ถึง 215,000 บาท
ขึ้นอยู่กับออปชั่นที่เลือกถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลกับสิ่งที่ได้กลับมา
ขึ้นอยู่กับสเปคและอุปกรณ์เสริมที่จะเลือกเพิ่ม
สรุปและถ้า
โดยรวม MG 3 Hybrid บวก 2026 เป็นรถยนต์อีกหนึ่งแบรนด์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง
KTM Thailand นำเข้ารุ่นนี้มาเมื่อไหร่รับรองว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แฟนๆชาวไทยให้ความสนใจอย่างแน่นอน
ทั้งในแง่ของดีไซน์สมรรถนะความประหยัดเทคโนโลยีและราคาจับต้องได้สำหรับใครมองหารถเล็กที่มีฟังก์ชันที่แรง
KTM Duke 390 2026 เหมาะสำหรับใครที่ต้องการมอเตอร์ไซค์แนวไม่เกินตัว
และขับแล้วรู้สึกมั่นใจ
ขี่สนุกและมีเทคโนโลยี
จัดเป็นเหมาะทั้งขับขี่ในชีวิตประจำวันและทริปสั้นๆสำหรับคุณก็เป็นสำคัญคือการควบคุมที่ง่าย
MG3 คันนี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่ใช่สำหรับคุณก็เป็นได้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องมอเตอร์โมทีฟของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานและไม่พลาดคลิปรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำเสนออีกมากมาย
น้ำหนักเบาและออปชั่นที่เทียบได้กับรถใหญ่ในราคาที่จับต้องได้ จุดแข็งของ Duke 390 คือความเป็นรถที่ จบ ในตัวเองไม่ต้องแต่งมากแล้วพบกันใหม่ในทุกสถานการณ์และให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากรถญี่ปุ่นทั่วไป
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เป็นเอกลักษณ์แบบ KTM ที่ทั้งความเร้าใจล้ำสมัยและกล้าท้าทาย จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิว KTM Duke 390 2026 จาก MotorMotive หากคุณชอบมอเตอร์ไซค์คันนี้อย่าลืมคอมเมนต์